ยินดีต้อนรับสู่ The Debate ครับผม อันนี้เราจะมาเจาะลึกสถานการณ์ของดาวรุ่งที่กำลังเป็นที่จับตามองมากที่สุดคนหนึ่งเลยของวงการฟุตบอล ลามีน ยามาจากบาร์เซโลนานะครับ คือเขากำลังยืนอยู่บนทางแยกของความท้าทายสำคัญ 2 ประการพร้อม ๆ กันเลย ทั้งชีวิตส่วนตัวที่เพิ่งผ่านพ้นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วก็ปัญหาอาการบาดเจ็บทางร่างกายที่เหมือนจะคุกคามอาชีพค้าแข้งอยู่เหมือนกัน ประเด็นที่เราจะมาวิเคราะห์แลกเปลี่ยนมุมมองกันในวันนี้ก็คือ อะไรคือความท้าทายที่ส่งผลกระทบต่อยามาลมากกว่ากันแน่ ในช่วงเวลานี้ ระหว่างการยุติความสัมพันธ์กับ Nicki Nicole แฟนสาวที่เคยเป็นข่าวครึกโครม กับอาการบาดเจ็บเรื้อรังบริเวณโคนขาหนีบหรือ pubalgia นะครับ ซึ่งการสนทนาของเราก็จะอิงจากข้อมูลแล้วก็รายงานล่าสุดเกี่ยวกับตัวเขาผมจะนำเสนอในมุมที่ว่าผลกระทบทางใจและแรงกดดันจากข่าวคราวเรื่องส่วนตัวเนี่ยคือสิ่งที่หนักหนากว่าสำหรับเขาในตอนนี้ครับ
ในขณะที่ดิฉันกลับมองต่างมุมออกไปนะคะ คือดิฉันเชื่อว่าอาการบาดเจ็บเรื้อรังอย่างพับเปาเจียเนี่ยแหละค่ะ คือปัญหาที่น่าเป็นห่วงมากกว่า แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญต่อพัฒนาการแล้วก็เส้นทางอาชีพในระยะยาวของเขา มากกว่าเรื่องราวความสัมพันธ์ส่วนตัวนะคะ
โอเค งั้นขอผมเริ่มอธิบายมุมมองของผมก่อนนะครับ คือสิ่งที่ทำให้เรื่องการเลิกรากับ Nicki Nicole มันไม่ใช่แค่เรื่องอกหักธรรมดาของวัยรุ่นนะครับ มันคือระดับของการเปิดเผยต่อสาธารณะ แล้วก็ความสนใจที่มันถาโถมเข้ามาอย่างหนักเลย ความสัมพันธ์นี้ถูกนำเสนอเหมือนแบบ เป็นเรื่องราวในเทพนิยายของวงการฟุตบอลยุคใหม่เลยก็ว่าได้ ลองนึกภาพตามนะครับ งานฉลองวันเกิดครบ 18 ปีของยามาลที่นิโคลบินข้ามทวีปมาร่วมงานเลยนะภาพเธอไปเชียร์ติดขอบสนามเอสเตรีโอลิมปิกลุยส์คอมปานีสแทบทุกนัด หรือโมเมนต์ที่กล้องจับภาพยามาลส่งจูบขึ้นไปบนอัฒจันทร์หลังยิงประตูโอลิมเปียกอสในแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งทุกคนก็เชื่อว่านั่นคือสัญญาณถึงเธอใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
ไหนจะภาพดินเนอร์สุดหรู หรือการเช่าเฮลิคอปเตอร์ชมวิวที่โครเอเชียอีก ทุกอย่างมันถูกแชร์สู่สายตาสาธารณชนหมดเลย มันสร้างภาพจำของความรักที่แบบสมบูรณ์แบบไปแล้ว แถมยังมีคำสัมภาษณ์หวานๆของนิโคลที่ว่า ฉันกำลัง in love สุดๆ มีความสุขมาก เขาทำให้ฉันรู้จักคำว่า T'estimo ซึ่งแปลว่าฉันรักคุณในภาษาคาตาลันด้วยซ้ำ การที่ความสัมพันธ์ระดับ Public Romance แบบนี้ต้องจบลงเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวแล้วไงครับ แต่มันคือการพังทลายของภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นมา แล้วก็แน่นอนว่ามันส่งผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเด็กหนุ่มวัย 18 อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยครับ
อืม ดิฉันเข้าใจดีนะคะ ถึงความเปราะบางทางอารมณ์ในวัยนั้น แล้วก็ผลกระทบจากการเป็นบุคคลสาธารณะ แต่ว่าในฐานะนักกีฬาอาชีพโดยเฉพาะในระดับท็อปเนี่ย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือร่างกายไม่ใช่เหรอคะ อาการ pubalgia ที่ยามาลกำลังเผชิญอยู่เนี่ย มันไม่ใช่แค่เจ็บกล้ามเนื้อนิดหน่อย พักไม่กี่วันก็หายนะคะ แต่มันคืออาการอักเสบเรื้อรัง ที่บริเวณหัวหน่าวแล้วก็โคนขาหนีบ ซึ่งแบบมันขึ้นชื่อเรื่องความซับซ้อนในการรักษาและการจัดการมากๆ มีรายงานออกมานะคะว่าทีมแพทย์ของบาร์เซโลนาเองก็ ค่อนข้างกังวลอยู่ไม่น้อยเลยเกี่ยวกับอาการนี้
กังวลขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือพวกเขากลัวว่าถ้าจัดการไม่ดีตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ย มันอาจจะลุกลามกลายเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลกระทบต่อการลงเล่นในระยะยาวได้เลยนะคะ อันนี้คือภัยคุกคามโดยตรงต่อ เครื่องมือทำมาหากินหลักของเขาเลยนะ ว่าง่าย ๆ
แน่นอนครับร่างกายสำคัญ อันนี้ผมไม่เถียง แต่เรากำลังพูดถึงเด็กอายุ 18 นะครับ ไม่ใช่นักเตะที่ประสบการณ์สูง ผ่านร้อนผ่านหนาวมาโชกโชนอะไรขนาดนั้น นอกจากความเจ็บปวดจากการเลิกราแล้วเนี่ย ยามาลยังต้องมารับมือกับข่าวลือที่เสียหายอย่างรุนแรง เรื่องการนอกใจอีกนะครับ คือมีการปล่อยข่าวว่าเขาแอบบินไปมิลานเพื่อพบกับอันนา เกกุนาโซ อินฟลูเอนเซอร์ชาวอิตาลี แถมมีหลักฐานอ้างอิงจากโพสต์ของเพื่อนสนิทชื่อซาวไฮที่แชร์คลิปจากมิลาน แล้วตัวเกกุนาโซเองก็โพสต์วิดีโอจากโรงแรมอามานีที่นั่นในเวลาไล่เลี่ยกันอีก ถึงแม้ว่ายามาลจะออกมาปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะ ในการสัมภาษณ์กับชาวีโฮโยสรายการดีโคราซอน เขาพูดชัดเจนว่า เราไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว แต่มันไม่ใช่เพราะการนอกใจ เราแค่แยกทางกันเท่านั้น เรื่องที่ออกมาไม่มีอะไรจริงเลย ผมไม่ได้นอกใจหรือไปอยู่กับคนอื่น แต่ลองคิดดูสิครับ การที่นักฟุตบอลดาวรุ่งพุ่งแรงขนาดนี้ต้องออกมาแก้ข่าวเรื่องส่วนตัวที่มันละเอียดอ่อนแบบนี้ต่อหน้าสื่อ มันบอกอะไรเราได้บ้าง มันแสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้มันรบกวนจิตใจเขามากพอสมควรนะ จนรู้สึกว่าต้องออกมาปกป้องชื่อเสียงตัวเอง แรงกดดันจากทั้งสื่อสังคม แล้วก็อาจจะจากคนรอบข้างอีก มันมหาศาลมากนะครับสำหรับเด็กคนหนึ่ง มันอาจจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อสมาธิ ความมั่นใจแล้วก็ฟอร์มการเล่นในสนามได้ง่าย ๆ เลยนะผมว่า
แต่ดิฉันกลับมองว่าการที่เขาออกมาพูดนั่นแหละค่ะ ยิ่งตอกย้ำว่าเขายังพอรับมือกับมันได้ในระดับหนึ่ง แต่กับพระเบาเจียนี่สิคะ มันเป็นเรื่องที่อยู่เหนือ การควบคุมทางจิตใจไปมากเลยนะ ลองย้อนไปดูตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดคือเลโอเนล เมสซี่ตำนานของสโมสรเรานี่เอง เมสซี่เคยเจอวิกฤตพระเบาเจียเล่นงานอย่างหนักเลยนะคะ ในช่วงเริ่มต้นอาชีพค้าแข้งจนเกือบจะกระทบพัฒนาการของเขาเลยทีเดียว เมสซี่เคยให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อปี 2019 พูดถึงความยากลำบากตอนนั้นว่าพระเบาเจียมันเป็นอะไรที่ซับซ้อนมาก ผมจำได้ว่าต้องลดตารางซ้อมลงเยอะมาก บางเกมก็ลงเล่นไม่ได้เลย มันไม่ใช่ปัญหาที่จะหายได้ง่าย ๆ ในเวลาสั้นๆ นี่คือคำยืนยันจากนักเตะที่ได้ชื่อว่ามีร่างกายที่แข็งแกร่งและทนทานที่สุดคนหนึ่งเลยนะ แล้วกับยามาลาล่ะค่ะ แม้ว่าล่าสุดฮันซี่ฟลิก ผู้จัดการทีมจะพยายามลดความกังวล โดยบอกว่ายามาลสบายดี แล้วก็กำลังฟื้นตัวไปในทิศทางที่ดี แต่เขาก็ยอมรับความจริงส่วนหนึ่งนะคะว่า บางวันเขาก็ยังรู้สึกเจ็บอยู่บ้าง คำว่าบางวันยังเจ็บเนี่ยแหละค่ะ คือ keyword สำคัญเลย มันบ่งชี้ว่าปัญหานี้มันยังฝังรากลึกอยู่ มันเหมือนเป็นระเบิดเวลาทางกายภาพที่จำกัดความสามารถในการฝึกซ้อมเต็มที่ การเร่งความเร็ว การเปลี่ยนทิศทางซึ่งเป็นจุดเด่นมากๆของยามาล แล้วมันอาจปะทุขึ้นมาเมื่อไหร่ก็ได้ค่ะ
นั่นเป็นมุมที่น่าคิดครับ แต่ลองพิจารณาลักษณะของความท้าทายดูไว้ครับ คือแรงกดดันจากเรื่องส่วนตัว ข่าวลือ การถูกจับจ้อง มันเป็นเหมือนสงครามทางจิตวิทยาและสังคมที่เรามองไม่เห็นนะครับ สำหรับเด็กหนุ่มที่เพิ่งจะดังเปรี้ยงปร้างกำลังแบกรับความคาดหวังมหาศาลจากสโมสรระดับโลกอย่างบาร์เซโลนา การต้องมารับมือกับเรื่องราวฉาวๆ ภาพลักษณ์ที่เสียหายในสายตาสาธารณชน ผมว่ามันอาจจะบั่นทอนกำลังใจและกัดกินสมาธิของเขามากกว่าอาการบาดเจ็บทางกายนะ ที่อย่างน้อยก็ยังมีทีมแพทย์ มีโปรแกรมกายภาพบำบัดคอยดูแลอย่างเป็นระบบ การที่เขาต้องออกมาปฏิเสธข่าวเรื่องนอกใจ มันไม่ใช่แค่การแก้ข่าวธรรมดา แต่มันคือการต่อสู้เพื่อรักษาตัวตนและชื่อเสียงในวัยที่เปราะบางมากๆนะครับ คุณคิดว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ส่งผลกระทบต่อฟอร์มในสนามเลยเหรอครับ
ดิฉันไม่ได้บอกว่ามันไม่ส่งผลกระทบเลยนะคะ แต่ดิฉันกำลังเปรียบเทียบระดับแล้วก็ลักษณะของผลกระทบ ในระยะยาวต่ออาชีพ แรงกดดันทางจิตใจเนี่ย แม้จะหนักหน่วงในช่วงแรก แต่โดยธรรมชาติแล้วมันมีแนวโน้มที่จะค่อยๆ คลี่คลายลงได้ เมื่อเวลาผ่านไป หรือเมื่อมีประเด็นใหม่ ๆ เข้ามาแทนที่ คือมนุษย์เรามีกลไกในการปรับตัวและเยียวยาทางอารมณ์อยู่แล้ว แต่กับ pubalgia ที่เป็นอาการเรื้อรังทางกายภาพล่ะคะ มันเหมือนมีเงื่อนไขจำกัดติดตัวอยู่ตลอดเวลาเลยนะ มันส่งผลโดยตรงต่อเครื่องมือที่เขาใช้เล่นฟุตบอล ไม่ว่าจะเป็นความเร็ว ความคล่องตัวพละกำลัง การลงซ้อมอย่างสม่ำเสมอ คุณภาพของการฝึกซ้อม ทุกอย่างล้วนเชื่อมโยงกับสภาพร่างกายบริเวณโคนขาหนีบทั้งสิ้นเลย คำพูดของฟลิกที่บอกว่าบางวันยังเจ็บ มันคือหลักฐานเชิงประจักษ์เลยนะคะว่านี่คือข้อจำกัดทางกายภาพที่เป็นรูปธรรมและดำรงอยู่จริง มันไม่ใช่แค่ความรู้สึก มันคือสิ่งที่อาจจะขัดขวางพัฒนาการของเขาไปสู่ระดับโลกอย่างแท้จริงได้ ถ้าจัดการไม่ดีพอ
แล้วในแง่ของการจัดการล่ะครับ คุณยอมรับว่าพาเบลเจียจัดการยากกว่า แล้วนั่นไม่ยิ่งทำให้มันเป็นปัญหาที่หนักกว่าในแง่ว่ามันควบคุมไม่ได้แหละครับ ในขณะที่ปัญหาทางใจ แม้จะเจ็บปวด แต่ก็ยังมีทางออกนะ มีนักจิตวิทยา มีที่ปรึกษา มีครอบครัวเพื่อนร่วมทีมคอยประคับประคอง ยามาสามารถเรียนรู้ที่จะรับมือจัดการอารมณ์ แล้วก็ก้าวข้ามผ่านมันไปได้ กระแสข่าวในโลกโซเชียลมันมาเร็วไปเร็ว เดี๋ยวก็มีเรื่องใหม่มากลบ แต่พาเบลเจียแหละครับ อย่างที่คุณยกตัวอย่างเมสซี่มา มันต้องอาศัยการจัดการที่ละเอียดอ่อนมากๆเลย ทั้งการพัก การทำกายภาพ การควบคุมน้ำหนัก การปรับเปลี่ยนรูปแบบการซ้อม การบริหารจัดการภาระงานหรือ load management ซึ่งมันซับซ้อนและไม่แน่นอนเลยว่าจะหายขาดหรือไม่ หรือจะกลับมาเป็นอีกเมื่อไหร่ แม้ฟลิกจะบอกว่าคืบหน้าไปได้ด้วยดี แต่ใครจะรับประกันได้ล่ะครับ ความไม่แน่นอนตรงนี้แหละครับ ที่ผมมองว่าเป็นความท้าทายที่กัดกินอยู่ลึกๆ มากกว่า
ใช่ค่ะ มันควบคุมยากกว่า และนั่นคือเหตุผลสำคัญที่ดิฉันมองว่า มันคือความท้าทายที่หนักหน่วงกว่าในบริบทของนักฟุตบอลอาชีพไงคะ ความพร้อมทางร่างกายคือรากฐานที่สำคัญที่สุด ถ้าฐานไม่มั่นคงจะสร้างตึกสูงได้อย่างไรล่ะคะ ต่อให้ยามาลมีจิตใจที่เข้มแข็งดุจหินผา แต่ถ้าโคนขาหนีบของเขาประท้วงจนซ้อมไม่ได้หรือลงเล่นได้แค่ 60-70%ของศักยภาพ มันก็เปล่าประโยชน์อยู่ดี เรื่องนอกสนามอาจจะทำให้ไขว้เขว เสียสมาธิ แต่ถ้าจัดการร่างกายไม่ได้มันคือจบตั้งแต่ต้นทางเลยนะคะ การที่ฟลิกต้องออกมาให้ข่าวเรื่องนี้เอง แม้จะพยายามใช้คำพูดที่ดูเบา แต่ก็สะท้อนว่าสโมสรตระหนักถึงความสำคัญและความเสี่ยงของปัญหานี้เป็นอย่างดี เพราะมันเกี่ยวพันโดยตรงกับอนาคตของนักเตะที่ถูกวางให้เป็นเสาหลักของทีม แล้วก็กระทบต่อแผนการทำทีมระยะยาวด้วยค่ะ
แต่บริบทสถานการณ์ของทีมบาร์เซโลนาในตอนนี้ล่ะครับ มันไม่ยิ่งเพิ่มแรงกดดันให้ปัญหาส่วนตัวมันรุนแรงขึ้นไปอีกเหรอ ทีมกำลังต้องการทุกแต้มเพื่อไล่บี้เรอัลมาดริดที่นำอยู่ 8 คะแนนนะ ถึงแม้จะมีเกมในมือก็ตาม แถมเพิ่งจะสูญเสียเปดรีมิดฟิลด์ตัวความหวังไปอีกคนจากอาการบาดเจ็บล่าสุดหลังเกมเอลกลาซิโก ในสถานการณ์ที่ทีมต้องการฮีโร่ต้องการคนที่พึ่งพาได้ในสนาม การที่ดาวรุ่งที่ถูกคาดหวังมากที่สุดอย่างยามาต้องมาเผชิญมรสุมชีวิตส่วนตัวพร้อมๆ กับความกดดันในสนาม มันไม่ยิ่งทำให้เขาสั่นคลอนง่ายขึ้นหรอครับ สมาธิที่ต้องใช้ในสนามแข่งระดับสูงเนี่ย มันต้องการความนิ่งมากๆนะ การมีเรื่องวุ่นวายใจอยู่ตลอดเวลา มันจะส่งผลต่อการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาทีในสนามได้เลยนะผมว่า
ดิฉันเข้าใจประเด็นเรื่องความกดดันจากสถานการณ์ทีมค่ะ แต่มันก็วนกลับมาที่จุดเดิมคือ สมรรถภาพทางกายคือเงื่อนไขแรกสุดจริง ๆ ค่ะ ต่อให้ทีมต้องการเขามากแค่ไหน หรือสถานการณ์จะบีบคั้นเพียงใด ถ้าสภาพร่างกายของยาเมาไม่พร้อม 100%เพราะอาการพบบอลเจียมันกำเริบขึ้นมา เขาก็ไม่สามารถตอบสนองความต้องการของทีมได้อย่างที่คาดหวังอยู่ดี การพยายามฝืนลงเล่น ทั้งที่ร่างกายยังไม่สมบูรณ์ อาจจะยิ่งส่งผลร้ายมากกว่าผลดีด้วยซ้ำนะคะ มันอาจทำให้อาการบาดเจ็บเรื้อรังนี้แย่ลงไปอีก จนต้องพักยาวกว่าเดิม กลายเป็นส่งผลเสียต่อทีมในระยะยาวมากกว่าเดิมเสียอีก ในมุมมองของสโมสรและทีมแพทย์ ดิฉันเชื่อว่าการจัดการกับอาการผู้เบาเจี้ยอย่างรอบคอบและถูกวิธี เพื่อให้แน่ใจว่ายาเมาจะสามารถลงเล่นได้อย่างสม่ำเสมอ และเต็มศักยภาพในระยะยาว ย่อมต้องเป็นความสำคัญอันดับแรกสุด ไม่ว่าเรื่องราวชีวิตส่วนตัวของเขาจะเป็นอย่างไรก็ตาม เพราะนั่นคือการปกป้องทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดของสโมสรเลยค่ะ
ครับ
หากให้ผมสรุปมุมมองอีกครั้งนะครับ ผมยังคงเชื่อว่า แรงกดดันมหาศาลทางจิตใจ และจากสื่อสังคมที่เกิดจากประเด็นเรื่องส่วนตัวที่ละเอียดอ่อน ทั้งการเลิกราที่เปิดเผยต่อสาธารณะ แล้วก็ข่าวลือเรื่องการนอกใจเนี่ยถือเป็นความท้าทายที่หนักหน่วงและส่งผลกระทบต่อลามีน ยามาลมากกว่าในสถานการณ์ปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคำนึงถึงอายุเพียง 18 ปี แล้วก็สถานะของเขาในฐานะดาวรุ่งที่กำลังแบกรับความคาดหวังอย่างสูงครับ
ค่ะ ส่วนดิฉันยังคงให้น้ำหนักกับความท้าทายทางกายภาพจากอาการบาดเจ็บเรื้อรังที่โคนขาหนีบ หรือพับเอาเจียมากกว่าค่ะ ด้วยประวัติความซับซ้อนในการจัดการ โอกาสที่จะกำเริบ แล้วก็ผลกระทบโดยตรงที่อาจเกิดขึ้นในระยะยาวต่อสมรรถภาพทางกาย ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของอาชีพนักฟุตบอล ดิฉันมองว่านี่คือปัญหาที่น่ากังวลและมีความสำคัญมากกว่าสำหรับเส้นทางอาชีพของเขาในอนาคตค่ะ
ก็เป็นที่ชัดเจนนะครับว่าทั้งสองประเด็นนี้ต่างก็เป็นความท้าทายที่หนักหนาสำหรับยามาลจริง ๆ แล้วก็คงส่งผลกระทบต่อเขาไม่มากก็น้อย ในรูปแบบที่แตกต่างกันไป การจะฟันธงลงไปว่าอะไรหนักกว่าอย่างเด็ดขาดก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำได้ยากจริง ๆ ครับ
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนในการเป็นนักกีฬาอาชีพระดับสูงในยุคปัจจุบันนะคะ ที่ต้องรับมือกับแรงกดดันรอบด้าน ทั้งจากภายในร่างกายและจากปัจจัยภายนอก การพิจารณาเรื่องราวเหล่านี้จากหลาย ๆ มุมมองจึงเป็นสิ่งสำคัญ ในการทำความเข้าใจสถานการณ์ของนักกีฬา โดยเฉพาะดาวรุ่งที่กำลังเติบโตอย่างลามิน ยามาล ซึ่งเส้นทางของเขายังคงเป็นที่น่าจับตามองอย่างยิ่ง และแน่นอนว่ายังมีรายละเอียดอีกมาก ให้เราได้ติดตามและวิเคราะห์กันต่อไปจากข้อมูลที่เรามีค่ะ